ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมแปลง Golden Tenera KB4 อายุ3ปีกว่านะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ <laughs> ตอนนี้ ออกมา อย่างแน่นนะครับ เกือบทุกต้นนะครับ อันนี้ บางส่วนก็คนงานได้ตัดออกไปบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยัง ถือว่า ยังเหลือเยอะนะครับสำหรับราคาถ้ายังอยู่8 บาท 9 บาทแบบนี้นะครับ ก็ยังพอได้ตัดอยู่นะครับ แปลงนี้ก็ เหมือนเคยนะครับก็คือ ไม่เคยหัก ดอกทิ้ง ไม่เคยตัดทลายอ่อนทิ้งนะครับ อายุ 2 ปีก็ ตัดทลายขายแล้วนะครับ อันนี้ 3 ปีกว่าแล้ว ช่วงระยะ เวลาปีกว่าเนี่ย ถือว่าค่าปุ๋ยค่าจัดการ ค่าแรง ค่าฉีดหญ้า ถือว่า เกือบพอนะครับ ถือว่ามันเลี้ยงตัวมันเองได้ตั้งแต่อายุ 2 ปีกว่านะครับสำหรับ แปลงโกลเด้นแปลงนี้นะครับ ก็ได้ขาย 9 บาท 10 บาทมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ รอบล่าสุดก็ 9 บาทกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพรอบๆนะครับ ก็จะเห็นว่า ขนาดทลายความสมบูรณ์ของทลาย ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับ อันนี้ทลายยัง ไม่โตเต็มที่นะครับ ก็ ขนาดทลายก็เกือบ10 กิโลแล้วนะครับ 7 กิโล 8 กิโล ถ้าลองนับนี่ก็ น่าจะเกิน 20 ทลายอยู่นะครับสำหรับต้นนี้ ครับก็จะพามาชม อีกหลายๆต้นนะครับ เดี๋ยวถ้าเบ็ดไม่หมดเสียก่อนนะครับ จะพยายามพาชมหลายๆต้นนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ ทลายค่อนข้างออกมาสมบูรณ์มากนะครับ 2ชั้น 3ชั้น ถือว่ารอบต้นนะครับ อันนี้ก็ให้ดูต้นติดกันเลยนะครับไม่ต้องเลือกต้นนะครับ นี่ก็ตดถัดจากต้นเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เต็มคอ ทั้งต้นนะครับ2ชั้น3ชั้น อันนี้ก็เป็นต้นตัดมาเลยนะครับเมื่อกี้ต้นตรงโน้น อันนี้ถัดมาต้นนี้ เดี๋ยวถัดไป ถัดมาเป็นต้นนี้เลยครับ เต็มคอมากๆ ดกตั้งแต่2ปีนะครับ ก็ ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ Golden Tenera KB4 นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณ อาจารย์อเนกนะครับ ที่ แนะนำและก็การันตีคุณภาพของสายพันธุ์ ให้ผมได้ ปลูกนะครับ ต้นนี้นี่น่าจะเป็น พันธุ์เม็ดไก่ๆนะครับ ขนาด เม็ดจะค่อนข้างโตและก็ทลาย อาจจะไม่ค่อยมีหนามเม่นนะครับ ก็โตขึ้น ขนาดของทลายและก็ขนาดของเมล็ดผล ก็น่าจะโตขึ้นได้อีกครับ